สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ตำรวจบ้านได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งพิธีการเฮ็ดจั่งใดให้งัวเฮากินฟางดีๆ พี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง เฮาให้มันฟางใส่รางไว้นี่มันบ่กินเด้พี่น้องนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตำรวจบ้านนี่มีวิธีแบบใด เบิ่งนำกันพี่น้อง มันบ่กินพี่น้องนี่ งัวกินแยะๆๆๆ กินบ่ดี เฮาก็เลย นี่ครับ ซื้อกากน้ำตาลมาพี่น้องนี่ เอามาผสมน้ำ แล้วก็เอาเกลือใส่นำพี่น้อง เอาเกลือใส่นำกำหนึ่ง แต่ละบัวนี่ แล้วเฮาก็คนให้มันเข้ากันพี่น้องนี่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าตำรวจบ้านสิเอาไปราดฟางพี่น้อง ราดเฟียงเขานี่แหละ แล้วเฮาเบิ่งงัวว่างัวมันสิกินบ่ อันนี้เป็นครั้งแรกเด้อเนี่ยพี่น้องนี่ที่เฮ็ด เพราะว่าเช้านี้ตำรวจบ้านบ่ว่าง มื้อนี้บ่ว่าง มีธุระแต่ตั้งแต่เช้าๆ นี่แหละ ก็เลยบ่มีเวลาไปเกี่ยวหญ้าให้งัว ก็เลยเอาฟางให้กิน แต่ว่ามันบ่กินพี่น้อง หญ้าก็พอมีอยู่ดอก แต่ว่าเอาฟางให้มันกินก่อนตอนเช้านี่ มันบ่กินก็เลยใช้วิธีซื้อกากน้ำตาลมาพี่น้อง แล้วก็เอาเกลือใส่นำกำหนึ่ง ตั้งแต่ละบัวนี่แหละพี่น้อง กำลังคนให้มันเข้ากัน แล้วก็สิเอาไปราดฟางเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิกินบ่งัวเฮาน่ะ เบิ่งไปนำกันพี่น้อง ราดแล้วพี่น้อง ราดแล้ว มันหอมพี่น้อง มันหอม กากน้ำตาลมันหอม เฮ็ดให้ฟางเฮานี่นิ่ม แล้วเราก็เอาเกลือใส่นำ มันก็สิมีความเค็ม นี่ครับ งัวเริ่มกินแล้วเด้อบาดนี่ นี่ พี่น้องเบิ่งนำกัน เฮ็ดให้งัวกินฟางพี่น้องนี่ เบิ่งแล้วกินบ่พี่น้องเบิ่ง ทีแรกเฮาให้มันบ่กินเด้ พอเฮาเอากากน้ำตาลราดแล้วมันกินได้บัดนี้พี่น้องเบิ่ง กินเป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นปุ่ม ผู้ใดสิเอาไปเป็นตัวอย่างก็เอาไปเด้อพี่น้องเด้อ งัวผู้ใดกินฟางบ่ดีก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่ง กินบ่บัดนี้ เริ่มกินแล้วพี่น้องนี่